เออคืองี้เดี๋ยวผมซ้อนให้รอจบรอจบคุณแล้วผมซ้อนไหมหรือไง
จบแล้ว
เพราะว่ามันเป็นเคอร์ฟิวอ่ะมันเป็นเคอร์ฟิว
เราวงหมดเราวงหมดไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
ผมรอวงหมดแล้วผมซ้อนให้ไหมหรือไง
มันมีคนทักมาหาเพื่อนผมว่าตีสนับให้รูทบอยอ่ะ
แล้วไงต่อก็รู้ได้ไงครับ
ก็ที่ไปกี้มีคันนึงมาดูแล้วมันเห็นน่าจะเห็นสีแดงอยู่กับรูทบอยนะฮะ
อ๋อคือมันไม่ให้ช่วย
ก็ไม่รู้ครับมาถึงมันก็จ้วงเพื่อนผมเลยพวกบิ๊กบอสอะแก
ไม่เป็นไรครับผมช่วยส่วนตัวอยู่แล้วมาดิ ถามผมถามส่วนรวมก่อนแล้วกันทุกคนคิดว่าไงครับ
เอาเลยครับ
เอาเลยเอาเลยเขาช่วยเราอ่ะเขาช่วยเราครับ
เอวมันเคอร์ฟิว
ไปยืนเฉยๆมันไม่โดนยึดใช่ไหม
อย่าอย่าชกอย่าฟักให้เขาดู
ไม่ได้ควักไปยืนไม่ไปยืนเฉยๆไงไปยืนดูไง
อยู่ครับ ไม่เขาจะไล่ออกจากเคอร์ฟิวครับ
อ๋อแล้วก็ยืนเล่นไงตรงนี้มันที่ของเราไง ไปยืนดูบุหรี่ตรงนู้นก็ได้ชิวๆ ลองเรียกก่อนดีกว่าปะ
ไปไมตี้ก็ได้
ไปไมตี้เหรอ
รถผมเบิกไม่ได้ไม่รู้เป็นไร รถเบิกไม่ได้เดี๋ยวหารถก่อน เรื่องมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้อง มีอาวุธแล้วมันห้าวธรรมดาครับผม นี่กระหลาดปะวะอันนี้ที่พาวปะ อ้าวไอ้เหี้ย โอ้โลโก้เท่เลย ขอยืมหน่อยเดี๋ยวพี่ชาย รถเท่มากยืมหน่อยเดี๋ยว รถเท่เกินเท่เกินยืมหน่อยได้ไหม โอ้ย burn เครื่องใส่อีก burn เครื่องใส่อีก burn จัง burn ยางจัง burn ยางจัง ฮัลโหลได้ยินปะ
ได้ยินครับได้ยินครับ
แม่งไม่คุยกับผมเลย แล้วเพื่อนเราไปไหนอะ
ตึงเลย
เพื่อนเราแยกกันไปครับอีกคันนึงไปโรงพยาบาลอีกคันนึงไปข้างบนครับ
อ๋อ
ใช่ผมเห็นอย่างนี้
หารถก่อนไม่มีรถ
แล้วคือ แล้วคือจะคือจะเล่นที่ไหนน่ะไมตี้ใช่ไหม
ไมตี้ดีกว่า
ไมตี้น่า
เมื่อกี้เขาซ้อนกันไปแล้วไงเขาโดนกันไปแล้วไง
ผมเห็นเขาเล้าเล้าจัดเลยอะไมตี้อะ
เดี๋ยวไปวิ่งไป
นะ
ฮัลโหลฮัลโหลขึ้นรถครับ
อ่า
ไปอุ้มดิ อุ้มอีกคนนึงว่าอุ้มหน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออุ้มเดี๋ยวอุ้มเอง Let's go
แล้วทำไมเรายังไม่ได้รถเมล์อ่ะ
มันมีรถโรงเรียนอีกใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงจอดก่อนเดี๋ยวผมผมไปขึ้นคันนู้นเดี๋ยวไอ้นี่แจ็คเดี๋ยวขับเองแจ็คเดี๋ยวขับเอง เพื่อนเราไปไหน
ครับลุงตอนนี้หน้าโรงพยาบาลหมดเลยครับมีชุดดำรอรอสาวเราอยู่มันถามว่าลงเปล่าลงเปล่า
ลงอะไรวะ
ลงลงรถมันบวกกับมันเปล่า
เอ่อเป็นงี้
ข้างหลัง
เป็นงี้ครับ
อ่ะลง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 
ครับพี่ยืมรถ
ไปนะฮะ
เอารถจอดก่อน
ลงลงลง
ไม่น่าจอดดีๆเดี๋ยวไปบังหมอเดี๋ยว
โทษทีครับโทษทีโทษทีโทษที
ปล่อยปล่อยเพื่อนเดิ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 น
เดินนะ
เดินเดินครับเดินเดินเดิน
ไปเดิน
สนามกี่คนวะเนี่ยไอ้สัตว์
มีอะไรครับเนี่ย
โทษโทษลงนะครับ
ไปเลยครับยืนคุยไว้เสียเวลา
อาเธอร์จะคุยอะไรเขาออกกัน เอ้าไม่ก็รู้ว่ามันเป็น safe zone ไม่คือจะทำอะไรกัน
เป็นไทยเป็นไทยเป็นไทย
ไม่ครับมุงเกนมีอะไรป่ะครับพอดีพวกผมจะไปทัศนาจรนะโอ้ได้ครับยินดี
ไปเลยครับไปเลยไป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 
เดินตะเวนเนี่ยตะเวนแถวนี้แหละไม่ต้องไปไกลหรอก
ไอฟอร์ด
ฮะ
หาตังค์ใช้เดี๋ยวไปขึ้นรถ
เอ้ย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 
ตำรวจอีกแล้ว
เดี๋ยวตำรวจมา
ตำรวจ
มาตำรวจมา
เราเดินเฉยๆไม่ได้ทำอะไร
เดินกลับก็ได้ทำเป็นเดินกลับโรงเรียนก็ได้
เดินกลับโรงเรียนดีกว่าไป
ทำเดินกลับโรงเรียนดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่รถรถเรารถมาเรารถมา
ไม่ไม่ไม่
ไม่เป็นไรครับเดินเดินเดิน
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยมาเอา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 
ยังยังไงก็ได้มาโรงพยาบาลอยู่แล้ว
ใช่ยังไงก็ได้มาอยู่แล้วเชื่อเดี๋ยวมันตาม
โอ้ย safe zone ว่ะเอ้ยไปเว้ย
ยังไงมันก็ตาม
ไม่ตามว่ะ
เดี๋ยวมันก็ขับรถมาป่วนหน้า
โอ้ยไม่ใจเลยว่ะไม่ตามอ่ะ
มันแค่เคอร์ฟิวอยู่เดี๋ยวมันก็ตาม
ไม่เขาเปิดวงแดงไง
มีอาวุธครบมือด้วยมันอยากได้อยู่แล้ว
มันไม่แน่เลยว่ะโหย
ตอนนี้เราเรามีอาวุธสองคนถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
มีสามมี
สามสามสาม
โอเค เอ่อผมอยากให้คนมีอาวุธสามคนอย่าพยายามเข้าไปยืนแลกกับมันตรงๆนะพยายามให้คนมีมือเปล่าอ่ะชกอยู่แล้วเราเข้าไปแจม
คอยตัดคอยตัด
แจม พอพอคนมืออ่าใช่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 ประมาณนั้นครับประมาณนั้นผมอยากให้เป็นคนมีอาวุธอ่ะเข้าไปชกพอคนอาวุธคนมีอาวุธเข้าไปชกเมื่อไหร่คนมือเปล่าค่อยออกแล้วพอคนมือเปล่าเห็นว่าคนมีอาวุธโดนชกให้เดินเข้าไป cancel ให้
ชิดฟุตบาทเลยนะฮะเดี๋ยวตำรวจเขาไอ้นี่
ลูกเสือเดินทางไกล
เอาหรือจะเอาขวาผมให้เลือกเลย แต่ต้องขวาวะ
โอ้ยตอนมานั่งรถมาทำไมตอนกลับต้องเดินนี่
เปลี่ยนบรรยากาศครับเปลี่ยนบรรยากาศ
ทางเบี่ยงจะเสี่ยงเดิน
เล่นนะตำรวจเขาจะให้เล่นหรือเปล่า
ยกเลิกแล้วยกเลิกแล้วยกเลิก
เออคนอาวุธครบมือแต่มันจะไม่อยากได้
คือตอนนี้ติดปัญหาคือตำรวจไงเราก็ปล่อยเลยตำรวจไปก่อน
เดี๋ยวมันก็มาเชื่อผมดิ
ใช่เดี๋ยวก็มา
มาเราซะขนาดนั้น
หมาล่าเนื้ออยู่แล้ว
กูรู้สึกเดินไปกูไม่มีความเป็นนักเลงอยู่เลยอะตอนเนี้ย
ชุดเรามันเปื้อนไปหน่อยครับ
เออเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
อ่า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 
สเกลน่าจะสเกล
เออเป็นไปได้กับฟังผมนะถ้าเราสู้คนมีอาวุธผมว่าเราต้องเล่นในสวน ปีนขึ้นปีนลงปีนขึ้นปีนลงดึงเวลาให้คนมีสนับได้เล่นอ่ะผมว่าอาจจะอาจจะเป็นทางที่เราสู้คนมีอาวุธได้อย่าสู้ที่โล่งนะสู้ที่โล่งเสียเปรียบมาก
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ยเพื่อนเราไปไหนนะ
แล้วเพื่อนไปไหนวะน่ะ
เข้านี่เลยครับเข้านี่เลยเข้านี่เลยเข้านี่เข้าเข้าแถวนี้สู้แถวนี้สู้แถวนี้
มันมาแล้วล่ะ
ไม่เล่นช่างมันปล่อยมันไม่เล่นช่างมัน
ผมว่าเล่น
มีใครมีมีด
แต่ว่าไปรวมคน
มีใครมีมีดปะ
ผมว่าเล่นแต่ว่ารวมคน
พวกเรามีมีดกันไหม
ไม่น่ามีครับน่าจะยังไม่มีครับฝั่งเรามีปากฉลามคนหนึ่งสลับสามแต่ว่าตอนนี้เรามีแค่สลับสาม
มีดแค่ประชาชนฮะ
อ๋อไม่ใช่ปากฉลามอะปากฉลามอะ
ฉลามมี
เพื่อนเราปัญหาวิ่งไปคนเดียว
ใครอะ
ไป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 อ้อนมาหน่อยปะไปอ้อนมาหน่อยปะไปเล้าไหม
มันติดตำรวจอยู่ดิมันติดตำรวจมันติดตำรวจอยู่
ผมว่ามันรวมคนครับเชื่อผม
เยอะกว่าไม่สู้เหรอ
บ้านมันใต้อุโมงค์
ว่ามันรวมคน
เราก็ยืนอ่อยหน้าโรงเรียนเลยไปยังไงเวลาจะหาเราก็ต้องมาหาเราโรงเรียนอยู่แล้วเฮ้ยคนมีอาวุธมันเครียดอยากใช้
อ๋อแล้วไม่เอารถก่อนเหรอครับไปเอารถกันก่อนไหมอะหน้าโรงพยาบาล
ไปเอารถหน้าโรงพยาบาลไปเอารถหน้าโรงพยาบาลผมสองคนก็ได้มันไม่กล้าชกแล้วมันมี
มีตำรวจอยู่ปะมันเป็น safe zone ด้วยแหละ
ครับ
โชกุนอ๋อ
โว้โว้โว้ไม่กลัวโดนชนเหรอไปรุ่น
โอ้ยโทษครับผมเจอแล้วนะเจอแล้วใช่ไหม
อ๋อเจอแล้วตรงนู้นไง
เออจุดทำงานอ่ะอยู่ตรงนู้นแหละ
อย่าไปทำเลยไม่รวยหรอก
โอ้ตาย
รวยไม่ได้โดนตีนเปล่า
ไปทำแล้วตายดิ
ใช่เหรอใครล่าเหรอ
ทุกโรงเรียนอ่ะ
เห็นชุดแล้วคิดว่าช่างทาสีธรรมดา อยากเล่นมีดวะอยากเล่นปากฉลามโคตรเลยสัตว์จริงๆตอนนี้ไม่มีใครถือปากฉลามอยู่ใช่ไหม
อันนี้อันนี้ท่านผู้ปกครองเนี่ย
มีใครถือปากฉลามอยู่ไหมตอนนี้ไม่มีใช่ไหม
ใครถือปากฉลามอยู่
ไม่มีครับไม่มี
เนี่ยยกมือยกมือมีเหรอ
ผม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 
ใช้สนับไหมผมอยากใช้ปากฉลามอ่ะ เทรดได้ไหมเทรดได้ไหม
มันแม่หนูว่ามาหิน
ได้เบอร์อะไร
อ่าเบอร์ยี่สิบเก้าครับเลขอะไรครับเลขอะไร
จะหนีไปไหนล่ะอีเจดข้างหลังมึง
นี่เดินไปไปไหน
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดอ่ะ
ขอรถเก็บที่เราก่อน
จะไปไหนกันไปรุ่น
เราไปเอาเราไปเอารถเอาเอารถกลับมาก่อนดีกว่าไหม
เอาเขาไปแล้วไง
ยี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้า
มีอีกนะรถเราอ่ะ
เออรถเราอยู่คันนึง
มีคันนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคืนให้นะครับ
นี่เนี่ยให้เขาพา
ผมใช้สนับไม่ค่อยเก่งอะเลย ผมว่าคุณคุณ
จะไป
ใช้โหด
จะไปตีใครเหรอ
เปล่าครับผมไปทัศนศึกษาครับเดินเล่นฮะ
มาแล้ว
ประเปรยฮะ
ไหนใครมา
เลือดไม่เต็มหรอพี่นอนโรงพยาบาลได้ปะ
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
กลับโรงเรียนก่อนกลับโรงเรียนก่อนไป
เดินกลับก็ได้มั้ง
วิ่งวิ่งกลับได้ไหม
เอาที่เพื่อนสบายใจเลย
เอาละโอเคโอเค
อย่าทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลังนะ
ใครดิสมา
ไม่ได้ใช้นานแล้วเว้ยขอเก็ตหน่อยดิ
ก็ได้นะ
ไม่ได้ใช้นานแล้วว่ะ
น่าจะ
ไปร้านตัดผม
เฮ้ยมาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 ออกมาเลยออกมาเลย
บ้างบอกแล้วตาม
บอกเพื่อนบอกเพื่อน
เรียกเตรียมค้น
หมาไฮยีน่ามาล่าเนื้อ
ใจเย็นตามเรารวมกันเด็ก
เจอเจอเจอ
ลงมาแล้ว
รถบอยเอาหน่อยเว้ยรถบอยเอา
ถอยไปก่อนถอยไปก่อน
ได้ไหมสามารถล่าเข้าสวนสนุกได้ไหมเขามีอาวุธครบมือล่าเข้าสวนสนุกได้ไหม
ก็เอาเลยเดี๋ยวตำรวจมาเจ้าก็เอาเลยเดี๋ยวตำรวจมาร
ถเราไม่มีครับรอ
ผมไม่ขัด
แถวแถวหน้าเรียนหน่อย
เว้ยรถบอยเอาหน่อย
แถวแถวหน้าเรียนหน่อยมีอะไรก็ยังยังไงเราก็ได้เปรียบ
ยาฮู
ใช่ใช่เอาย่านนี้เลย
อ่า
ยังไงอาวุธเสียเปรียบไปแล้วคนมีอาวุธไม่กล้าเหรอเรารีบอยากถ้ามันจะเอาให้มันเข้ามา
คืออะไรมีวุฒิไม่กล้าเปิดคืออะไร
มาตรงกลาง
มีอาวุธไม่กล้าเปิดปล่อยเลยมีอาวุธไม่กล้าเปิดก็ปล่อยเลย
ได้ได้
ปล่อยเลยปล่อยเลยมีอาวุธเปิดปล่อยเลยปล่อยยืนเหวอไปให้ยืนโชว์ไปอาวุธทางแก๊งไม่กล้าเปิดคนมือเปล่าอ่ะปล่อยมันเลยปล่อยมันให้มันเข้ามาให้มันเข้ามาเออให้มันเข้ามาล่อล่อล่อให้มันเข้ามาให้มันเข้ามา
ขวาหลุดนะ
ไปลากมันมาลากมันมา
ก็มาดิก็มา
สนับสนับ
ลงวุฒบอยอะไร
สนับ
เอออ่ะตัดไปดิตัดไปดิเออรัวๆเลย
โดนแทงพี่
สวยสวย
มาดิ
ใครโต
สนับสนับ
ไอ้จอร์ด
อย่าให้กูมีกูบอกแค่นี้
ไอ้จอร์ด
ไอ้ไอ้ไอชุดว่าอะไร ปัดนี้
ไอ้เหี้ยแม่งชอบแพ้ทางผู้หญิงว่ะสัตว์เอ้ยเป็นไรวะ
ขอที่ดิขอที่ดิขอที่ดิ
เออเออพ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 อ
โรงพยาบาลเหรอ
พอพอพออุ้มพวกเรากลับครับอุ้มพวกเรากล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 ับครับเดินไปโรงพยาบาลเลยอุ้มเพื่อนเราอุ้มเพื่อนเราอุ้มเพื่อนเรา
ดีนะผมได้ตัวเบียร์อาวุธอ่ะสี่คนห้าคนอ่ะ
เก็บของแล้วอุ้มเพื่อนเรากลับเลยครับ
ได้ห้าตัวแจ็คคำพูดมันพูดว่าอะไรวะอยากได้ที่หนึ่งอะไรนะ
มาที่หลังอย่า
อุ้มเพื่อนเรากลับโรงพยาบาลเลยครับ
หวังที่หนึ่ง
อย่ามาที่หลังมาก่อนอย่าหวังได้ที่หนึ่ง
พอแล้วผมได้รู้อะไรที่ผมอยากรู้แล้วกลับโรงพยาบาลเลย
ไอ้เฉินพูดให้กูหน่อยมาก่อนอย่าหวังได้ที่หนึ่ง
กลับโรงพยาบาลให้กลับโรงพยาบาลกลับโรงพยาบาลด้วย
ไอ้เฉินไม่พูดให้กูก่อนเหรอ
ลุงก็เห็นเห็นอยู่ต้องพูดเหรอ
ต้องพูด
แก๊งแพ้มือเปล่าต้องพูดเหรอ
กูได้ห้าศพโดนกูทิ่มหมดเลยดอกเดียว
หวานหมู
อย่าให้กูใช้สนะใช้ปากฉลามไอ้สัตว์โคตรมัน
บอกเลยนะขออาวุธอีกสักห้า
แต่กูแพ้ผู้หญิงไอ้เหี้ยกูแพ้ผู้หญิง
ไปลงเฟี้ยวแล้วโอ้ยอาวุธสามชิ้นสู้เขาทั้งแก๊งได้เฟี้ยวแล้วเฟี้ยวแล้วครับเฟี้ยวแล้วเฟี้ยวแล้วเกินคาดด้วยที่ผมคิดไว้
อย่าเป็นที่หนึ่งไหมล่ะเป็นไง
ไม่เคยบอกเลยนะว่าจะเป็นที่หนึ่ง
ใช่
มีแต่เขาเดินมาบอกเราเองนะมีแต่เดินมาชมเราเองนะอยากเป็นที่หนึ่งหยอ
วิวทางแกยังไม่ไหวเลยฝึกเยอะต้องฝึกเยอะ
เล่นผมจี้เลยเล่นผมจี้เลยเมียมือทางแกงแพ้แพ้ไอ้สนับสามคนอีห่าทำไปได้
ถ้ามันให้กระโดดใช่ไหม
เสียงนี่ขึ้นมาเลยอ่ะแม่ทำไปได้
เมื่อกี้นี้ผมได้อาวุธเท่าไหร่วะ
บอกเลยนะหลังจากนี้อย่าหวังจะได้ฟาร์มเขาคงหมั่นไส้เราอีกยาว
เห็นมี
เออ นั่นแหละเอาเป็นว่าไม่มี
บอกครับช่วยทีครับ